นี่คือนาทงห้หินเสียงข่วงเนาะแต่ว่าทีมงานของพวกเราด้พากันออกมาเลาะลินชมวิวเนาะอากาศต e นี้ก็สิบห15องศาพออยู่ได้เนาะแดดออกตอนนี้กำลังย่าง ลงไปทางาด้าน,นลุ่มเนาะที่มีทงให้หินที่มีหินหลายตอนนี้เขา <S 2> <S 2> <S 2> หลางากันหนงเห็นตัวส่วนวิวนี่งามลายมืออื่นเนาะจะมาถ่ายืตอมีิวาะมันจะมีหมอกหมอกกามลงเด้ตอนนี้เขาก็ยางลงมาหอดแล้วเนาะแตเธอว่าเติบหนึ่งเมื่อสูงเติบ ในเขาออเขตททงห้หินเบื้องลุ่มือว่ามีออณะนี้พ่อแม่ประชส,สนเนาะมาท่องเที่ยวกัหลายแต่ว่าเขออยายังสิพากันไปเบิ้งตัวสั้นเทิงฮะอันนี้ประวัติ กันเป็นมาของทงหายหินกลุ่มสองนี่ยกำลังไปเาพา,พากันไปเบึงใกล้ๆเลยเรว,ว่าประวัติความเป็นมาเลยจะอยู่ตายลิงเด้อจะเด้วจะเห็นให้เบึงไอ้นนทงงหายหินออกประวัติอันนี้เป็นไหเหลาของเจ็บเจืองนี่ หมักไว้หลายพันปีนี้บริเวณของทงกระหินด้านลุ่มเนะววาะมีพ่อแม่ประาส,สนมาลินิหลายเนาะแต่ว่ากันยังว่หลายมื้อนี่มื้อสองสามมื้อหลังพันหลายนจุดรถติด นี่อทีมงานเฮาเนาะอันนี้คนรอประจำคา่าแล้วนะเย

เฮ็ดหลอดู้เฮ็ดหลอดู้เฮ็ดหลอดเลยเห็ดหลอดนะเด้อ

อไต่อต้อง้งเดีย้งอเนีอี้องรีว้กงริเด้านเดีงรเด้อร้ดยว้อีกยว้งเดง